อีกนิดเดียวกำลังย่างขาเข้าไปที่ปีใหม่แล้ว
เออ ใช่ไหม
เราจะซื้อเลขอะไรดีอะ
หนึ่งสองสามอ่ะไม่ใช่
เอาทุกเลขเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวเราไปไม่ใช่ไปแทงกันนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่าข่าวบันเทิงกันดีกว่าว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้างเริ่มที่ข่าวแรกกันเลย
อ่ะ อ่ะขอข่าวแบบว่า
นี่เอาข่าวพูดก่อนไหม
ใช่ใช่ใช่กำลังจะบอกว่ามันต้องเป็นข่าวอะไรสดใสแบบว่าดูแล้วว้าวอ่า
อ่ารับรองข่าวนี้ทุกคนจะต้องตื่นเต้นน่าๆลอยนะวันนี้เขาบอกว่าวันนี้ไปจากคลิปนี้เลย
อ่ะ
น้องฮันซูนเป็นนายเรืออากาศ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ
อืม
วันนี้เขาเป็นการที่ทำพิธีสวนสนามสนามราชบรรลบนะครับในวันที่สาม ธันวานี้เพราะว่าเขาจะมีกรมทหารราบที่หนึ่งและสามพระองค์เนี่ยมาซ้อมกันเดี๋ยวมาดูกันว่าภาพเป็นยังไงบ้างไปดูเลยครับโอ้โห
โอ้
สวัสดีครับ
ไปดู
ตื่นเต้นไหม
ตอนนี้เราก็มาฝึกสวนสนามราชรบกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้เราแต่งชุดกันแบบว่าเต็มยศรักษาพระองค์เลย อันนี้นี่คือเป็นชุดจริงเลยนะที่เราจะใช้สวนสนามในวันที่สามธันวาไฮไลท์ของวันนี้ก็คือไม่ได้มีแค่กองพันเดียวครับที่มาสวนสนามนี้ด้วย ผมจะบอกว่ามีทั้งจปรมีทั้งทหารเรือ แล้วก็ทหารอากาศครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง
เราได้เลยน้อง วันนี้เต็มที่ เจอกัน
Give me one last dance before we hit the ground. Push me into overdrive, what a lovely way to die. If you're with me by my side, I'm in for the ride, come on. There's no running, no escape, all the venom never waits. Once you feel it hit your veins, it's too late, you're gone.
ก็ตอนนี้ก็จบไปแล้วครับฝึกชั่วโมงแรกค่อนข้างโหดเลย แล้วก็นี่เพื่อนผมเพื่อนสมัยเตรียมทหาร เมื่อก่อนก็เป็นคารากรด้วยกันตั้งแต่เตรียมทหารครับก็ ผัดจับพลัดจับผลูมาเจอกันที่นี่อีกรอบหนึ่ง
อยู่กันมาตั้งแต่ชั้นหนึ่งเตรียมครับ
มี TikTok ด้วยนะฝึกชั่วโมงแรกก็อย่างที่ได้เห็นไปเลยว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะถือว่าแข็งแรง
แต่วันนี้อากาศดีกว่าวันอื่นนะ ถึงมันจะร้อนแต่ก็โอเคกว่าวันอื่นนะ
<laughs> ใช่ใช่ นี่ครับผมเพื่อนสมัยอยู่สวนกุหลาบด้วยกันเป็นแต่ครับนี่แต่ทหารเรือครับผมทหารเรือเนี่ยเขาก็จะมีร่มกันชั้นสามเนี่ยเขาจะฝึกร่มแล้วใช่ปะ
ใช่ครับเพิ่งจบมาได้ประมาณสองเดือน
นี่เขาจะร่มอันนี้ เอ่อร่มทหารอากาศก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเนี่ยก็ไอบอลเหมือนกันนั่นแหละครับก็โดดร่มเหมือนกันแต่ว่าคนทหารเรือเนี่ยมันจะโดดร่มในน้ำทะเลด้วยใช่ปะ
ก็จะเป็นสี่จัมป์จัมป์ลงบกสองจัมป์เป็นตัวเปล่าสองจัมป์เป็นประกอบอาวุธแล้วก็จัมป์สุดท้ายจะเป็นลงน้ำครับ
ใช่ ฝึกหนักเหมือนกันครับผมก็โดดร่มเหมือนกันหลักสูตรรบพิเศษเหมือนกันเนาะอันนี้แค่เป็นของทหารอากาศอันนี้ก็เป็นของทหารเรือครับผมอันนี้ทหารอากาศก็ไปฝึกได้นะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยโชคดีมากๆเลยที่มีโอกาสได้รับเชิญไปถ่ายรายการ อาร์ ที เอ Insider ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับข่าวกองทัพอากาศ ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทีมงานกรทอมากๆเลยครับที่ให้เกียรติเชิญผมมาร่วมรายการในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับก็วันนี้จบไปแล้วครับกับภารกิจการฝึกซ้อมสนามครับ
เป็นไงล่ะแล้วก็เป็นภาพที่แบบมาทำให้กระชุ่มกระชวยถูกป่ะเออไป่สามคนจุกๆเลยอ่ะ
เออ ใช อุ้ย มันต้อนรับปีใหม่นะเนี่ยอืม
อ่ะต้อนรับเลยจะบอกว่าใครอยากติดตามน้องได้นะไปที่เลยอ่า TikTok นะช่อง TikTok คือฮันซูน H U N Z O O N N เป็นนายเรืออากาศนี่น่ารับความสดใสแจกกันไปเลยนะครับฉ่ำๆไปเลย
อ่ะ อืม อ่ะ แล้วอย่างนี้ ข่าวอะไรนะแบบช่ำๆแบบนี้มีบ้าง
ต่อไปเป็นข่าว